มุมมองสก็อต เบสเซนต์ต่อมาตรการเรียกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้ สก็อต เบสเซนต์ประสานเสียงเป็นเสียงเดียวกับผู้นำสหรัฐมาโดยตลอดเช่นเดียวกันว่า มาตรการเรียกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้ ไม่ใช่การกีดกันทางการค้า แต่เป็นการสร้างให้เศรษฐกิจของสหรัฐมีการแข่งขันและยืดหยุ่นมากขึ้น ส่วนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ว่านโยบายดังกล่าวอาจนำไปสู่ปัญหาเงินเฟ้อสูงขึ้นนั้น รัฐมนตรีคลังสหรัฐระบุว่า มาตรการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์หลัก 3 ประการ คือ 1. การสร้างรายได้ 2. การปกป้องอุตสาหกรรม และแรงงานสหรัฐจากแนวทางการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม 3. มันคือเครื่องมือสำหรับการเจรจาที่มีประสิทธิภาพในการเจรจาทางการค้าระหว่างประเทศ โดยครั้งหนึ่งสก็อต เบสเซนต์ถึงกับเคยระบุว่า ดังที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยกล่าวย้ำแล้วย้ำอีกภาษีศุลกากรตอบโต้ เป็นคำที่ผมชื่นชอบที่สุด และหากคู่ค้าของเราคิดตอบโต้ พวกเขาจะต้องเผชิญกับการตั้งกำแพงภาษีที่สูงขึ้น แต่ถ้าหากพวกเขาต้องการเจรจา เรายินดีที่จะพูดคุยด้วย